สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพนักงานทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะปูมีกิจกรรม Apple Culture นะคะใน อี พี ที่สองนะคะ มาเชิญชวนเพื่อนๆร่วมกิจกรรมกันค่ะ ง่ายๆนะคะ ก็คือเพียงแค่เพื่อนๆนะคะ สวมหน้ากากอนามัยนะคะ หรือจะเป็นหน้ากากผ้าก็ได้ค่ะ แล้วก็เซลฟี่ภาพสวยๆนะคะ พร้อมแคปชั่นนะคะ ส่งมาที่ ไลน์ แอท เอช อาร์ ได้เลยค่ะ รับไปเลยนะคะ ภาพละ ห้า คะแนนด้วยกันค่ะ ซึ่งจำกัดนะคะ คนละ สาม ภาพเท่านั้นนะคะ เน้นย้ำนะ คนละ สาม ภาพนะคะ แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยน action นะคะ เปลี่ยนมุมถ่ายรูปสวยๆนะคะ มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ